แล้วค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดในการติดตามรายการดีๆแบบนี้นะคะอาจารย์ถ้าเกิดใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังได้นะอาจารย์คะ
ครับ ครับ ดูรีรันได้นะครับ
นะคะ
ในเพจก็ได้หรือว่า ใน YouTube นะครับสามารถ search ข้อมูลนะครับค้นหาได้นะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพระเครื่อง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
search หาได้เลยนะหลวงพ่ออะไร
นะคะ
search ได้ทุกรายการครับ
ได้เลย นะคะอาจารย์พร้อมแล้วนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะอาจารย์
ครับผมกริ่งบาเกงนั้นนะครับจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยบ้านเราเนี่ยพบเจอเนี่ยเป็นของนอกก่อน
ค่ะ
เป็นกริ่งจีนนะครับทำมาจากเมืองจีนแล้วก็พบเจอในสมัยก่อนตั้งแต่ครั้งอดีตแล้วนะครับคนจีนย้ายถิ่นฐานมาก็นำพระเครื่องติดตัวมาด้วยก็จะเจอกริ่งใหญ่กริ่งนอกอะทั้งหมดอะก็มีพวกกริ่งบาเกงกริ่งตีอ๋องกริ่งอะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในต้นแบบของวัดสุทัศน์นะครับแต่ว่า กริ่งจีนนอกนั้นปัจจุบันหายากนะครับ ในอดีตผู้ที่มี การสร้างเนี่ยก็มีวัดสุทัศน์
ค่ะ
87นะครับปี 2487 โดยท่านเจ้าคุณศรีสน
อืม
นะครับสร้างก่อน ก็เป็น บาเกง 1 2 3แบ่งแยกกันตามวาระตามปีพศนะครับแล้ว
อืม ค่ะอาจารย์
ล่วงเลยมาจนกระทั่งปี 06 นะครับปี 06 วัดเอี่ยมวรนุชเนี่ย ก็ได้สร้างขึ้นนะครับ เมื่อครั้งนะครับในสมัยที่อาจารย์ทิมวัดช้างให้ได้เดินขึ้นมากรุงเทพใหม่ๆได้เดินทางขึ้นมานะครับ ท่านไม่รู้จะไปจำวัดที่ไหนนะครับท่านก็ไปจำวัดที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับจากดีจากพระลูกวัดรวมถึงท่านเจ้าอาวาสนะครับนั่นก็คือหม่อมหลวงถาวรละคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดเอี่ยมในณสมัยนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ทิมนะครับได้กล่าวไว้ว่าอยากจะบูรณะ พระอุโบสถ บูรณะพระอุโบสถที่ชำรุดเสื่อมโทรมนะครับตั้งแต่นั้นมาท่านก็เริ่มสร้างถาวรวัตถุนะครับ บูรณะวัดเอี่ยม1ชุดนะท่านก็เลยถามท่านเจ้าคุณบอกว่า
อืม
ถ้าเราบูรณะอุโบสถเนี่ย จะมีอะไรตอบแทนสมนาคุณเขาไหม
ค่ะ
นะก็เลยได้สร้างพระขึ้นมา1ชุดนะครับประมาณ
อืม
3,000 องค์พระกริ่งนะครับก็คือกริ่งบาเกงเนี่ย06เนี่ยแล้วยังมีพระสมเด็จพระนางพญาอีก1ชุดนะครับ
ค่ะ
แล้วยังมีหลวงปู่ทวดอีก1ชุดหลวงปู่ทวดนั้นประกอบด้วย หลังหนังสือเล็กนะครับ
ค่ะหลังสื่อเล็ก
หลังหนังสือเล็กตรงกลางจะมีเลข1นะครับตรงกลางจะมีเลข1อยู่แล้วก็เหรียญเสมา เหรียญลูกไข่นะครับจำนวนหนึ่งออกที่วัดเอี่ยมปี06เช่นเดียวกันนะครับพิธีนั้นแบบยิ่งใหญ่มากนะครับลายนามพระเกจิเนี่ยอาจารย์ทิมเนี่ยปลุกเสกให้หลายวาระหลายรอบนะครับในพิธีที่ปลุกเสกที่วัดเอี่ยมวรนุชนั้นนะครับประกอบไปด้วยหลวงปู่ทิมวัดช้างให้
ค่ะ
หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงปู่ดู่วัดสแกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับรวมไปถึงหลวงพ่อพบหลวงพ่อทบวัดชนแดน
ค่ะ
หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับหลวงปู่เขียววัดหลงบน
ค่ะ
หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับอาจารย์นำวัดดอนศาลาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองแล้วรวมไปถึงหลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตรวันนั้นเนี่ยน่าจะ108รูปนะครับเพียงแต่ว่า
อื้อฮือ
เรารวบรวมรายชื่อเนี่ยมา เอาเฉพาะที่ดังๆแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะอาจารย์
นะครับเอาเฉพาะที่ดังๆในสมัยนั้นนะครับ
อืม
พระกิ่งรุ่นนี้นะครับ ถอดแบบมาจากของ กริ่งของจอมพลประภาส จารุเสถียรสมัยนั้นท่านเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์
อืม ค่ะ
นะครับท่านเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์เนี่ย ก็ได้ถอดเอาองค์ต้นแบบของท่านเนี่ยมาถอดแบบเลยทำให้พระกริ่งชุดนี้นะครับค่อนข้างที่จะตื้น
ค่ะ
นิดหนึ่งนะครับ ไปดูลักษณะกันครับ
ค่ะอาจารย์
ฟึบ
อืม อา มืดไปนิดหนึ่ง
เร่ง มืดไปนิดนึงนะ
ค่ะ
กลัวมันเฟรก นะครับพระกริ่งบาเกงนะครับจะหน้าเดียวกันทั้งแทบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของท่านเจ้าคุณศรีกริ่งนอกนะครับก็จะออกแบบนี้ปากนิดจมูกหน่อย
ค่ะ
หน้าค่อนข้างเรียวเล็กนะครับเนี่ยหน้าค่อนข้างเรียวเล็ก
อุบากริง
หน้ามันเฟรกไปไหม
เฟกไปนิดนึงอาจารย์
พระรุ่นนี้นะครับจะตื้นนิดนึงนะค่อนข้างที่จะตื้นจะไม่คมเหมือนของวัดสุทัศน์หรือว่า ของจีนนอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาถอดมาอาจจะตื้นนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ
สังเกตจากเม็ดพวกเม็ดพระศกพวกหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย นะ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่เวลาเราจะแข้งข้างเนี่ยพระจะแบนๆนิดนึง
ค่ะ
พระก็จะแบน เนื่องจากว่าถอดพิมพ์หน้าหลังนะครับถอดหน้าถอดหลังเอามาประกบกัน ไม่ได้ขึ้นหุ่นเทียนนะครับพระชุดนี้ไม่ได้ขึ้นหุ่นเทียนนะ ดูลักษณะโครงสร้างนะครับลักษณะโครงสร้างเนี่ยตัว ช่วงเข่าช่วงอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแต่ว่าฐานของพระกริ่งบาเกงเนี่ย <coughs> ส่วนใหญ่แล้วฐานจะใหญ่ๆ
อืม
นะฐานจะใหญ่กว่าตัวฐานจะใหญ่กว่าองค์พระนะครับ ดูสังวานนะครับดูสร้อยสังวานนะดูสร้อยสังวานบางองค์ก็คมชัดลึกนะครับหม้อน้ำมนต์นะครับหม้อน้ำมนต์ก็จะไม่ใหญ่นะครับคล้ายๆเปลวเพลิงนะคล้ายๆเปลวเพลิงหม้อเล็กๆหน่อยนะครับมือที่ประสานกันก็
ค่ะ
ใหญ่ล่ำนะครับดูอนาโตมีอย่างเงี้ยนะครับเราดูความล่ำของด้านหน้านะดูความล่ำของด้านหน้าเป็นหลักนะครับเห็นไหมครับแขนใหญ่หน้าอกใหญ่
ค่ะ
นะแขนใหญ่หน้าอกใหญ่นะครับเนี่ย
อันนี้สภาพเป็นไงอาจารย์
สภาพนี้เกือบเต็มร้อย
เกือบเต็มร้อยเหรอ
ใช่นิ้วนะครับนิ้วหนาใหญ่เห็นไหมครับนิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยใหญ่ทุกนิ้วเลย
ค่ะ อืม
นะใหญ่ทุกเนื้อเลยนะครับ มือใหญ่ขาชัดเจนนะครับเนี่ยขานั่งนะครับนั่ง มือห้อยนะบัวนะครับบัวคว่ำบัวหงายเด้งทุกดอกนะครับนะ บัวเนี่ยถอดติดได้คมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความใหญ่ความล่ำของบัวเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องใหญ่หนาแบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆหนาๆล่ำๆนะครับ
ค่ะ
ผิวพรรณตึงเห็นไหมครับ
ค่ะ
ผิวตึงตึงเป๊ะเลย ผ้ารุ่นนี้ไม่มีบัวข้างหลังนะครับรุ่นนี้จะไม่มีบัวนะระหว่างฐานด้านหลังเนี่ยเวลาเรายกขึ้นมาดูเนี่ยซ้ายจรดขวาเห็นไหมครับจะไม่มีบัวตรงกลางนะไม่มีบัวตรงกลางหลังจะเรียบๆนะครับ หลังจะเรียบ
อาจารย์ขอถามแทรกนิดนึงว่าเพราะอะไรทำไมถึงดูไม่ค่อยคมเลยอะคะอาจารย์รายละเอียดอะ
ไม่พวกนี้เขาถอดพิมพ์มา
อ๋อเขาถอดพิมพ์เลยเป็นแบบนี้
ถอดพิมพ์ไม่ได้ปั้นหุ่นเทียนนะครับไม่ได้ขึ้นหุ่นเทียนใหม่ถ้าขึ้นหุ่นเทียนใหม่ภาพใหญ่ๆจะล่ำมากกว่านี้
อืม อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
นะจะมีความใหญ่นะแล้วจะไม่แบนอย่างนี้นะจะหนาๆล่ำๆหน่อยแล้วมีความคมชัดเนี่ยเวลาเขาขึ้นหุ่นเทียนมาเนี่ยเขาจะแต่งก่อน
ค่ะ อ๋อ
แต่งแม่พิมพ์ก่อนเขาขึ้นหุ่นมาใหม่เนี่ยเขาแต่งแม่พิมพ์แต่งแม่พิมพ์แล้วค่อยเอาไปหยอดหุ่นเทียน
อ๋อ อืมเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
นะ ครับอันนี้ถอดมานะครับถอดมาแล้วก็เทเทียนเทเทียนเลย
ค่ะ
นะครับหน้าหลังประกบกันแล้วก็กรอกเทียนเข้าไปนะแล้วก็มาเก็บงานเก็บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะขึ้นช่อขึ้นอะไรนะครับ สังวาลด้านหลังนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีให้เห็นบางองค์ก็คมชัดนะครับบางองค์ก็คมชัดมาก พวกเม็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆต้องจำพิมพ์นะครับจำพิมพ์ไม่ยากเลยนะครับด้านหลังนะครับเวลาเราดูเม็ดพระศกเนี่ยเม็ดนี้2เม็ดเนี่ยจะใหญ่กว่าเพื่อน
อืม
เนี่ยเห็นไหม 2เม็ดนี้จะใหญ่เป็นพิเศษนะ
ค่ะ
ไล่เรียงมาตั้งแต่เม็ดด้านข้างเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีละเม็ดทีละเม็ด เมื่อเทเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเทเสร็จแล้วช่างเขาก็จะแต่งขัด นะครับอันนี้ขัดแต่งนะแต่งผิวแต่งอะไรให้มันเนียนให้มัน smooth ขึ้นอย่างเงี้ยนะใช้ลูกผ้านะครับใช้ลูกผ้าตี
อืม
ตีให้มัน มีความใสอย่างเงี้ยนะ คุณน้อยรู้จักลูกผ้าไหมเคยเห็นเขาเลี่ยมพระไหม
คืออะไรคะ อืม
เขาเลี่ยมเวลาเขาเลี่ยมพระเนี่ยมันจะมีมอเตอร์อยู่ตัวหนึ่งแล้วมีผ้าสีขาวๆหมุนหมุนหมุน
ที่เป็นกลมๆ
ใช่อันนั้นแหละลูกผ้านะครับเขาเรียกลูกผ้าลูกผ้าตี
อ๋อลูกผ้า ตีเพื่อให้มันนวลเหรออาจารย์อ๋อ
ตีให้มันใสให้มันเนียนไงให้มันใส
ค่ะอาจารย์
ขัดมากขัดน้อยก็แล้วแต่นะครับ
อืมเข้าใจแล้วค่ะ
คราบเบ้าของวัดเอี่ยมนั้นส่วนใหญ่เนี่ยตามซอกตามอะไรเราจะเห็นเป็นสีดำ
ค่ะ
นี่เห็นไหมครับ สีดำนะครับเห็นสีดำครับเบ้าฝังอยู่ตามซอกตามอะไร
เป็นมวลสารเหรออาจารย์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้เป็นดิน
ไม่ใช่ เป็นดินอ๋อ
เป็นดินที่พอกนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
มีฟองอากาศบ้างมีเนื้อเกินบ้างอย่างเงี้ยตามธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
แต่เม็ดพวกนี้จะไม่ค่อยกลมส่วนใหญ่มันจะเป็นปื้นๆปื้นๆหมดนะครับส่วนน้อยที่จะกลมเนี่ยดินเบ้าฝังอยู่ตามซอกตามอะไรนะครับ
อืม
ดูความคมชัดนะครับพยายามจำพิมพ์ดีๆบัวต้องเด้งๆนะครับคมๆนะบัวคมๆบัวเนี่ยค่อนข้างจะหนานะครับหนาทุกบัวเลยทุกเม็ดเลยนะครับเนี่ยดินเบ้าฝังตามซอกเนี่ยมีให้เห็นมากบ้างน้อยบ้างนะครับส่วนกระแสเนื้อนะครับกระแสเนื้ออันนี้จะออกเหลืองอมแดง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเหลืองอมแดงนะครับแกมเหลืองอม
อ๋อ
เหลืองอมแดงนิดๆนะครับมี 2เนื้อมีเนื้อนวะแล้วก็มีโลหะผสมโลหะผสมก็จะออกแบบเนี้ยออกเป็นประกายออกเหลืองๆอมเขียวอมแดง
ค่ะ อืม
นะครับออกแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นนวะนี่กลับดำเลย
ค่ะ อ๋อ
นะมี2เนื้อนะครับรวมแล้วจำนวน 3,000 องค์นะ เทแล้วก็จะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอย่างเงี้ยบ้างในสมัยนั้นเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่ามีส่วนผสมของปอกลูกปืน
อืม
นะปอกลูกปืนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็นำมาหล่อหลอมเป็นชนวนมวลสารเข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ใต้ฐานนะครับใต้ฐานมีการอุดกริ่งนะครับนี่จะใช้สว่านเจาะนะครับ
ค่ะ
ใช้สว่านเจาะเป็นรู นะ พอเจาะเป็นรูเสร็จแล้วก็จะบรรจุเม็ดกริ่ง นะบรรจุเม็ดกริ่งเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็จะอุดอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
อุดด้วยทองเหลืองอีกทีหนึ่งเข้าลิ่มนะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อแน่นหนาดีแล้วเนี่ยก็จะนำไปแต่งนะครับแต่งขัดเนี่ยนะในปัดชักเงา
ค่ะ
นะปัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นรอยครูดเนี่ยอันนี้ในสมัยก่อนเนี่ยการแต่งการเจียเนี่ยน่าจะเป็นหิน
อืม
น่าจะเป็นหินเจียใช้หินเจียแล้วก็เวลาขัดชักเงาอย่างเงี้ยก็จะใช้ผ้าตี
อืม
นะครับ บางคนก็บอกเบอร์ตะไบแล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหินเจียมากกว่าเนี่ย
ค่ะ
พยายามจำเบอร์ไว้นะครับเบอร์ของหินเจียเนี่ยจะเป็นเบอร์นี้
อ๋อคือมีหลายเบอร์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ปัจจุบันพระกริ่งแบบนี้นะครับมีการเช่าหาถ้าเป็นเนื้อเหลืองเนี่ยก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บวกลบ
อ๋อ20,000 บวกลบ
เอาเรื่องนะแต่ถ้านวะเนี่ยแพงอีก1เท่าตัว
ค่ะโอ้
นะครับ ก็คูณ2เข้าไปนะครับจาก 20,000 ก็กลายเป็น
เป็นเท่าเลย
40,000 เข้าไป
ค่ะ
นะครับพระรุ่นนี้เนี่ย สายปู่ทวดเนี่ย
เออ
สะสม สายปู่ทวดเนี่ยเล่นหานะครับของวัดเอี่ยมเนี่ยเลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ยในความหายากหาง่ายมันมีแค่ 3,000 องค์เอง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้ว ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควร นะครับอยู่ 20,000 บวกลบเนี่ยการตกแต่งนะครับถ้ามันมีเนื้อเกินเยอะๆเนี่ยช่างก็ โซโล่เลยหินเจียขัดเนี่ยหมุนพระไปเงี้ยเจียวืดค่อยๆหมุนพระตามไป
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยนะ ดูความคมชัดเป็นหลักดูพิมพ์เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับด้านข้างเนี่ยผมมีตะเข็บให้เห็นนะครับบางองค์ก็เห็นบางองค์ก็โดนเก็บงานไป นะครับ อันนี้คือด้านข้าง
อืมด้านข้าง
ดูด้านข้างนะครับดูกระแสเนื้อ
ขัดไม่ค่อยมีรอยเลยเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมคะอย่างงี้
ใช่ ดูกระแสเนื้อนะครับเป็นเหลืองเป็นแดงเป็นอมเขียวอมเหลืองอมแดงเป็นจ้ำเป็นจ้ำอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือลักษณะของพระกริ่งของเก๊นี่เก๊ไม่เหมือนนะครับเก๊มันไม่ค่อยแต่งกันนะมันไม่ค่อยขัดไม่ค่อยแต่งแต่ของแท้เนี่ยส่วนใหญ่จะขัดจะแต่งนะจะขัดจะแต่งเกือบจะทุกองค์
อาไม่มีตะเข็บ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ดูตามซอกตามอะไรนะครับ คลาสสิกเพราะบางคนไอ้คั้นเราจะไปซื้อกริ่งบาเกงหนึ่งก่อนได้เจ้าคุณศรีสนมันก็แพง
ค่ะ
นะครับองค์ 2-3 แสนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใช้วัดเอี่ยมก็ได้นะครับยังอยู่ที่หมื่นต้นๆนะแล้วที่สำคัญนะครับเกจิหนึ่งในนามเจ้าของเหรียญหลักล้านนั่นก็คือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องพุทธคุณเกจิ 108 รูปเนี่ยแบบใส่เต็มกราฟเลย
อา
นะครับ รูปพรรณสันฐานเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ไม่เข้าใจก็ ส่งรูปมานะครับส่งรูปมาดูได้นะพระกริ่งวัดเอี่ยมวรนุชปัจจุบันราคา
นะคะ ค่ะนะคะ
ขึ้นหมื่นไปแล้ว
อันนี้สภาพเกือบร้อยนะ
อันนี้สภาพเกือบร้อยครับ
ใช่ไหมอาจารย์ เอองดงาม
ใช่ผิวพรรณเนี่ยผ่องนะครับบางคนเขาก็บอกว่าโอ้ยต้องมีกระแสน้ำทองอย่างเงี้ยนะครับ
นะคะ ยังไงอาจารย์กระแสน้ำทอง
กระแสน้ำทองก็คือออกเหลืองสว่างสว่างออกเหลืองสุกๆเลยอย่างนั้นนะก็เรียกกระแสน้ำทองออกเหลืองเหลืองแดงๆแต่สว่าง
อ๋อ ค่ะ
นะเลยทำให้ผิวพรรณวรรณะของพระค่อนข้างสวยถ้ากระด่างกระดำอย่างนี้ก็มีผลต่อราคา
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ราคาก็ถอยลงถอยลงแล้วแต่
อัน นี้ราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่นะอาจารย์
20,000 บวกลบ
20,000 บวกลบ
นะครับถ้าเป็นนวะก็ 40,000 บวกลบนะครับขึ้นได้ลงได้แล้วแต่สภาพนะครับ
อืม ค่ะอ่ะใครดูไม่ทันตอนช่วงที่อาจารย์
นะดูไม่ทันดูรีรันได้นะ
สอนไปดูยืนยันได้
ใครมีอยากจะจำหน่ายมาเลย
นะคะ อืมหมายเลขอาจารย์
นะ 083-222-0051 นะครับยินดีรับเช่าทุกกรณีนะครับ
ที่ยิ้มและ
ถ้าแท้
ที่ยิ้มนี่ไม่ใช่อะไรนะอาจารย์ยังไม่เปลี่ยนเบอร์ใช่ไหม
เนี่ยหมดอายุหรือยังก็ไม่รู้อุตส่าห์เสียตังค์มาตั้ง
ยัง
3,000 ซื้อเบอร์ใหม่
<laughs> นะ ใช่ไหมไม่เป็นไร
ตั้งแต่ตอนที่พูดเนี่ย2 เดือนหมดอายุยัง
ยังค่ะ
จริงเหรอ
ยังได้อยู่เนาะอาจารย์ลองไปสำรวจอีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวเผื่อจะได้เปลี่ยนแล้วก็จะได้ให้เพื่อนๆแฟนคลับเขาได้รู้เบอร์ที่ถูกต้องแล้วอาจารย์ก็อย่าเปลี่ยนบ่อย
ได้อยู่เนาะ ใช่ ครับ ไม่ไอ้ 2เบอร์เนี่ยใช้มาอันนี้2225422เนี่ยใช้มาไม่ต่ำกว่า20กว่าปีแล้ว 25 26ปีแล้ว
นะคะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
สมควรเปลี่ยน
อืม
นะครับแล้วส่วนอันนี้ก็10ปีได้
ค่ะ นะอ้าวยังไงนะก็
เพราะฉะนั้นก็ โละ
<laughs> รอนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์รันสักหน่อยนะคะแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยใน YouTube นะคะจะได้ไม่พลาดมีคำถามอะไรเนี่ยทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะในคอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยหรือโทรเข้ามาได้ที่
678 6761 นะครับ
02-678-6761 นะคะส่ง SMS มาก็ได้ค่ะ
4230777 นะครับ 2 เบอร์นี้ยังคงเป็น
ได้เลยนะคะเดี๋ยว เหมือนเดิม
ของสถานีเหมือนเดิมนะครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวอาจารย์พร้อมตอบค่ะ
ครับ